ครับดูภาพช้าอีกครั้งโอ้ยิงดีนะครับแต่ว่า ทางโซมินิกะว่าจะ รับติดมือครับแต่ว่านี่ครับแปะลงไปก่อนยังดีครับที่ว่าไม่ไกลตัวเท่าไหร่ นี่ครับจังหวะยิงลูกนี้แรงมากนะครับ แต่ว่ายังเซฟไปได้ครับ
แย่งมาได้อีก พีรพัฒน์ คืนหลังกลับมา ไปตั้งกันใหม่ครับ ธิติพันธ์ตั้งป้อมยิงไกลลูกนี้เข้าไปแล้วครับโอ้โหสวยงามจริงๆครับลูกยิงไกลของธิติพันธ์พ่วงจันทร์ครับ 1-0 ครับทีมชาติไทยนำเกาหลีใต้ไปแล้วครับโอ้โห30 กว่าหลาครับลูกยิงไกลของเจ้านิวครับ
โอ้โหยิงสวยมากนะครับธิติพันธ์พ่วงจันทร์ โอ้บอลนี่สายเลยนะครับดูจังหวะ โอ้ ซอกมินจังหวะนี้นี่นะครับเครียดแล้วครับตรงนี้เครียดเลยนะครับ บอลตัดตรงมาตรงกลางนี่นะครับธิติพันธ์ แล้วยิงบอลแสกหน้านะครับ
โอ้โห จริงครับ
บอลไม่ได้เข้ามุมนะครับแต่ว่าบอลตรงกลางประตูเลยนะครับ บอลเข้าลูกนี้นี่นะครับ บอลเข้าลูกนี้บอลเข้าแสกหน้านะครับไม่ได้มุมเลยแต่ว่าโอ้ทิศทางบอลแรงมากนะครับ โหหนึ่ง
สายนิดๆนะครับบอลไม่หมุนเลยครับ
ใช่ครับ
จะโยนเข้าไปโดยหมายเลข19นะครับควอนชางฮุนลูกนี้แหมยิงเลยครับออกหลัง
นี่ครับเจาะไม่เข้านี่
บอลอยู่ที่ธิติพันธ์โอ้ตั้งป้อมจะยิงอีกแล้วครับธิติพันธ์ เล่นชิ่งแหมจะเล่นชิ่งกับตือลงยิงลูกนี้ไม่ดีแหมธิติพันธ์ไม่กล้ายิงนะครับ
โอ้ครับมาโดนตรงไหน ครับจังหวะโต้กลับแล้วก็
นี่จังหวะก่อนหน้านั้นนะครับ
ครับ
นี่ครับจังหวะที่ธิติพันธ์ไปแย่งบอลมาได้แล้วไทยสวนนะครับสวนกลับขึ้นมา นี่ครับอดิศักดิ์ให้พิรพัฒน์จับไม่อยู่แต่ว่าเพื่อนตามมานะครับนี่ครับชนาธิปเดี๋ยวดูนะครับ
แล้ว
โอ้โดนปั๊มแบบแซนด์วิชเลยครับ
อัดสองคนเลยนะครับ
ไม่ฟาวครับลูกนี้ ยันให้อยู่ครับไทยยันให้อยู่ เกาหลีหมุนขึ้นมาหมดแล้วนะครับกองหลังก็ดันขึ้นสูงมาเลยครึ่งสนามโยนเข้าไปครับลูกนี้ เขาแตกคืนมาได้เกาหลีได้บอลกระชากลูกนี้เปิดยิง โอ้โหอะไรครับ เกือบไปครับทีมชาติไทยโอ้โห รอบตัวบุบิดนี่ครับกล้องจับมาที่พีรพัฒน์โนชชัยยาครับเป็นคนสกัดบนเส้น และสกัดไม่ดีนะครับ
ครับ
มาเข้าทางเขายิงจ่อๆข้ามคานโอ้โหไทยโชคดีจริงเอาละครับยังไม่เสียประตู ทดเจ็บครบแล้วนะครับกรรมการดูเวลาแล้วแล้วก็ ยังไม่เป่านะครับแม่ไทยยังได้อยู่จตุรงค์
นี่นะครับ โอ้โหจากการทำประตูของธิติพันธ์พ่วงจันทร์ครับ1-0ทำให้ไทยเก็บ3คะแนนแรกด้วยการล้มทีมเต็งอย่างเกาหลีใต้ได้ขณะที่ญี่ปุ่นเพื่อนร่วมสายของไทยครับเอาชนะทีมกวมได้26-0 นัดหน้าครับไทยจะ
ครับ
พบกับไต้หวันครับที่สนามเทพหัสดินเวลา 18 นาฬิกาขณะที่เกาหลีใต้จะพบกับกวมนะครับที่นี่ครับสนามเทพหัสดินแต่ตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาครับ